นิทานก่อนนอนเรื่องปลาทองคำ โดย Apple Suvimon ข่าวลือเรื่องมีปลาทองคำอาศัยอยู่ในแม่น้ำสายนี้ ได้แพร่สะพัดไปไกลทำให้ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำสายนี้ เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่มาคอยดักจับปลาทองคำ เสียงของชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งได้พูดคุยกันว่า พวกเราต้องจับตาดูให้ดีนะ เผื่อว่าปลาทองคำจะข้ามมาอยู่แถวนี้ เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนักมีชายคนหนึ่งส่งเสียงตะโกนดังว่า ข้าเห็นปลาทองคำแล้วมันกำลังว่ายมาแต่ไกล พวกเรารอดักจับปลาทองคำกันเถอะ เมื่อปลาทองคำได้ยินเสียงของชายคนนั้น ก็รีบว่ายน้ำหนีไป แต่ไม่ทันเสียแล้ว ชายคนนั้นพูดกับปลาทองคำว่าข้ารอเจ้ามานานแล้วกว่าจะได้ตัวเจ้าช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ปลาทองคำบอกกับชายคนนั้นว่าปล่อยข้าไปเถิดแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นก็ตอบปลาทองคำว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปได้อย่างไร เพราะเจ้าเป็นปลาทองคำที่ผู้คนมากมายต้องการตัวเจ้าเจ้าช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ เมื่อปลาทองคำได้ยินเสียงของชายคนนั้นจึงตอบไปว่าท่านโชคดีเหลือเกินแต่ข้าโชคร้ายที่มาโดนจับและแล้วชายหนุ่มก็ได้ตะโกนออกไปว่าข้าจับปลาทองคำได้แล้วผู้คนมากมายก็ได้มาดูปลาทองคำ พร้อมทั้งพูดว่ามันช่างสวยงามจริงๆไม่เคยเห็นปลาอะไรที่สวยงามอย่างนี้มาก่อนเลย
Bedtime story about the golden fish by Apple Suvimon. Rumor has it that there are golden fish living in this river. Has spread far, make both sides of this river filled with many people that comes to catch golden fish. The voices of a group of young men were talking. We must keep an eye on it, in case the goldfish crosses over here. Not too much time had passed. A man shouted loudly, I saw a golden fish swimming in the distance. Let's wait to catch the golden fish. When the goldfish heard the man's voice, he quickly swam away. But it wasn't too late. The man said to the golden fish, I've been waiting for you for a long time. Until I get you, it's so hard and so cold. The golden fish said to the man, Let me go. Then the young man answered the golden fish, How can I let you go? Because you are a golden fish that many people want you. How lucky you are. When the goldfish heard the man's voice, he replied, You are very lucky. But I had the misfortune of being arrested. And then the young man shouted out, I have caught a golden fish. Many people came to see the goldfish and said that it was really beautiful. I have never seen such a beautiful fish like this before.